สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนคือเก่าพี่น้องจ้า อย่าอมลูก พาเลาะสวนคือเก่าพี่น้องจ้า สิพาไปส้มสวนอีกแล้วได้พี่น้องจ้า เสากับสวนแรงกับสวนนะคะมนิสาพี่น้องจ้า คนสวนเอา อ้าวนี่ลูกอะไรสุก
เฮ้ย
อยู่สวนพี่น้องจ้าเบิ่งเนี่ยเดี๋ยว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 แม่ให้ป้าลุงดูก่อน นี่คืออะไร <laughs> ป้าสุกแล้วมะขามแปรพี่น้องจ้า มะขามแปรอย่างสุกเลยอ่ะน้องนลิน ดึงเอาลูก ดึงเอาค่ะ น้องนลินเอาค่ะ ดึงเลยค่ะเอาว้าแต่เออตามจมูกแม่ <laughs> นี่ให้น้องนลินกินก่อน ไป เดี๋ยวพาป้าลุงไปชมสวนสักเล็กสักน้อยก่อนพอมีแห้งพี่น้องจ้า ไปกันเลย
ไอ้แม่นี่กินได้ไหม
กินได้ค่ะมะขามเทศเบิ่งน้องนลินเพิ่นเล่นปูนขาวอยู่เนี่ยละพี่น้องจ๋าเบิ่งผู้ เบิ่งผู้ดูเพิ่งสภาพเพิ่นดูผู้ <laughs> ในสิพาเมื่ออาบน้ำสิไปออกไปส่งของ จะออกไปส่งของ คุณยายก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเฮ็ดพี่สังหาพี่สัง
ขุดมัน
มันมันบ่อันนะบ่มันบ่เน่าบ่
เน่าอยู่บางอัน
ผู้เด้ผู้ทางผู้มันคืออันไหนอยู่ซะ
ทำก็ได้อยู่
ต้นทางผู้มันคืองามอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ ต่ำขุดมัน
บ่ ยายว่าให้เข้าออกเข้าไปเลย
นั่นเนื้อ เหรอ
เออเดี๋ยวอันนี้ก่อน
โอเค
เอาคลิปก่อน
แป๊บนึง
นี่ค่ะพี่น้องจ้าพาส้มสวนซะก่อนเด้อ
แป้งเอาอยู่บ่
เออสิออกไปอยู่เอาของเอาของออกไปแวะส่งเราเลย
บ่
แม่หนูอร่อย
ไปทำการแล้วว่ะ
เออ
แม่หนูอร่อย
ค่ะ
แม่แม่บอกพี่น้องที่อร่อย
เดี๋ยวสิไปเยี่ยมอันแม่น้องแพทนำ เพิ่นไปได้ลูกอยู่ฮะ พี่น้องจ้าส้มสวนซะก่อนเดี๋ยวสิไปรับคุณยายค่ะคุณยายออกจากโรงพยาบาลแล้วเพิ่นเจ็บท้องพี่น้องจ้า คุณยายเจ็บท้องมื้อนี้คุณหมอให้ออกแล้วนอนตั้งสองสามคืนพี่น้องจ้า คุณยายเจ็บท้องว่าลำอันกระเพาะลำไส้เกี่ยวกับลำไส้หั่นล่ะพี่น้องจ้า คุณหมอให้ยาแล้วเนาะแล้วก็มากินยาที่บ้านรักษาต่อที่บ้านพี่น้องจ้าคุณยาย เพิ่นเจ็บท้องกับอันเพิ่นเฮ็ดสวนนี่ล่ะเนาะพี่น้องจ้าเพิ่นเฮ็ดสวนแล้วเพิ่นก็บ่ได้กินข้าวตรงต่อเวลาแบบนี้เนาะ มันก็เลยเกี่ยวกับกระเพาะเพิ่นนั่นล่ะไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะคุณยาย ฟักฟื้นอีกมื้อสองมื้อกะ พ่ออยู่พี่น้องจ๋าว่าสิเก็บพริกบ่ได้เก็บละคุณยายโทรมาว่าให้เข้าไปรับเลยพี่น้องจ๋ามื้ออื่นยังเก็บพริก พรุ่งนี้ยังเก็บพริก เก็บได้สี่ห้าอย่างละเดี๋ยวจะออกไปส่งของแล้วก็ไปรับคุณยายเลยนะคะ เมืองภูมิพริก พริกดกมากเลย พริกคุณยายดกมากแต่วันนี้ว่าจะเก็บไม่ได้เก็บนะคะน้องนารินนะแม่จ๋าไม่ได้เก็บพริกนะวันนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเก็บเนาะ เบิ่งไง
จะเก็บอะไร
เก็บพริกไงคะเก็บพริกไปขายไงคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศก่อนเมื่อนี้บ่มีแดดเลยพี่น้องจ้าอากาศครึ้มคือฝนสิตกเนี่ย อากาศครึ้มเหมือนฝนจะตกเลย
แม่ดูอาริน
เออน้องนารินก็เก่งเสาร์อาทิตย์ก็มาทำงานช่วยแม่พี่น้องจ้า
แม่มันมันออกละ
อืม เสาร์อาทิตย์ก็ไม่เฮ็ดงานซอยแม่พี่น้องจ้าน้องนารินค่ะบ่เคยบ่นเลย ไม่เคยบ่นเหนื่อยไม่เคยบ่นอยากกลับบ้านเลยทำงานช่วยแม่จนเสร็จเลยน้องนาริน เก่งมากพี่น้องจ๋า เด็กคนนี้มันเก่ง <laughs> ยิ้มได้เขาส้มเพิ่นก็ยิ้ม เพิ่นถึกใจเพิ่นพี่น้องจ๋า เพิ่นถึกใจเพิ่นคักส้มเพิ่นนั่นขยันเนี่ย ส้มเพิ่นดุนี่เพิ่นถึกใจคักบางเนี่ยอืมตาสะอ่อนบางเนี่ย พริกคุณยายตาสะอ่อนเนาะพี่น้องจ๋าพริกพวงพี่น้องจ๋าพริกพวง พริกพวงอยู่สวนคุณยายสิมีแต่พันนี่แหละพี่น้องจ๋า มีแต่พริกพวงนี่แหละค่ะ ไปเดินลูกเดินเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้พี่น้องดูเดี๋ยวเราจะไปรับคุณยายกันนู่นเดินอ้อมไปทางนู้นเลย เดินอ้อมไปทางดอกทานตะวันนู่นเลยเดี๋ยวก็ไปรับคุณยายกัน
คุณยายคุณยายออกจากโรงพยาบาลแล้ว
เมื่อวานนี้ก็อันเออคุณยายออกจากโรงพยาบาลแล้วเมื่อวานนี้ก็เก็บของไปขายพี่น้องจ้าเมื่อวานก็ออกไปส่งกับน้องนาริน ออกไปส่งกับอัน แม่อันเพิ่นขายให้เนาะคนหูจักกับคุณยายเพิ่นขายให้เพิ่นว่าขายได้หกร้อยเมื่อวานนี้
แม่ แม่ดินถูกใจ
เออ เมื่อวานขายได้หกร้อยก็สิอันจ้างเพิ่นขายหั่นล่ะพี่น้องจ้า จ้างเพิ่นขายหั่นล่ะก็สิให้กัน น้ำใจเพิ่นเนาะ เพิ่นขายให้ก็สิให้น้ำใจเพิ่นเล็กๆน้อยๆพี่น้องจ๋าเพราะว่า คนเคยอันอันนะคุณยายเพิ่นก็เลยขายให้เพิ่นเสียอันเพิ่นเสียดายของหั่นล่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นว่าโอ๊ยเก็บของออกมาโลดยายกาย ยายกายเก็บอันออกมาโลดสิขายให้เนาะ คนนั้นโต๊ะข้างๆค่ะ อันคุณยายก็เลยโทรมาบอกให้มนิสาเก็บออกไปให้ก็เลยเก็บออกไปให้เพิ่นขายพี่น้องจ๋า พอได้ค่าข้าวต้มขนมพอได้ค่าอัน กับคงกับข้าวเนาะ มันว่ายายกายเอ้ยโทรให้ลูกเก็บออกมาแม่พี่สั่งมีพี่สั่งหัน ก็เลยเก็บออกไปพี่น้องจ๋ามือลิกะได้ละละ
แม่ถือนี่ให้แน่
มือลิกะ ปะ ปะปะออกมาทางนี้ วันนี้ก็เก็บได้แล้วเก็บเสร็จแล้ว ไม่ได้เอาไปหลายดอกว่าสิออกไปส่งกับน้องนารินพี่น้องจ๋า ว่าสิออกไปส่งกับน้องนารินมานี่คุณยายโทรมาเนาะ คุณยายโทรมาว่าอัน ให้อันออกไปรับก็เลยสิเอาของออกไปเลย เอาของออกไปไว้ดงไฟแล้วก็สิเลยเข้าไปรับคุณยายนะคะ เก่งมากมาคุณลูกมาแม่จะไปแล้วนะคะ มาลูกมา ออกไปรับคุณยายเดี๋ยวคุณยายรอพี่พลอยลงไปเอายาแล้ว มา เก็บบรรยากาศให้เบิ่งสักก่อนพี่น้องจ๋า
ไม่บอกเลย
อืม อันนี้อะไรนะ ผักอะไรแม่ก็ลืมแล้วคุณยายเคยบอกอยู่แม่จ๋าลืม
ผักกระแต
<laughs> เป็นดอกอ่ะ คุณยายบริอยู่เป็นดอกแล้วพี่น้องจ๋า ผักบ่ได้เก็บไปขายสองสามมื้อเนาะ มื้อวานเก็บไปมื้อวานนี่มื้อแรก <laughs> โมหูจักเนาะเกรงใจเพิ่น เกรงใจเพิ่นเนาะสิอันเก็บออกไปกะเพิ่นบัดนี้เพิ่นโทรมาก็เลยอันเก็บออกไปพี่น้องจ๋า เพิ่นโทรมาก็เลยบ่งโผอันนี้ก็จนแก่เป็นดอกเป็นมากละเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ปลูกปีหน้าพี่น้องจ๋าบ่เป็นหยังดอก ไม่เป็นไรแก่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราปลูกตลอดเราหว่านตลอด ไปพี่น้องจ๋าไปรับคุณยายกัน เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า